ครับสวัสดีครับผมบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมลูกค้าเนาะอยู่ที่อำเภอ
วาริชภูมิค่ะ
วาริชภูมิเหมือนเดิมนะครับก็เมื่อกี้ก็ไปเยี่ยมแปลงของที่อยู่บนท้องนาเนาะอันนี้ก็มาปลูกที่บริเวณที่บ้านนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรครับ
ฉวีวรรณค่ะ
คุณแม่ฉวีวรรณนะครับมีแนวคิดยังไงปลูกครั้งแรก
อืม ก็น้องชายชวนปลูกค่ะ
น้องชายชวนปลูกแล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
<laughs> ทีนี้ก็มีความอุ่นใจมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
นะครับบริษัทก็มาเยี่ยมลูกค้าทุกคนนะครับมาให้ความมั่นใจว่าตั้งแต่วันที่ท่านปลูกมาจนถึงวันนี้เนี่ยต้นที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็รู้สึกว่าท่านปลูกบริเวณรอบบ้านนะครับ นะครับแค่เก้าต้นเราก็มานะครับมาเยี่ยมทุกแปลงก็อยู่บนท่านปลูกอยู่บนที่นาอีกก็มีเนาะแต่เราก็รู้สึกว่าต้นมันโตทำไมดูแลต้นไม้ได้โตขนาดนี้ฮะ
ค่ะ
นี่กี่ปีกี่ปีครับคุณแม่ฉวีวรรณ
สามปีค่ะ
อันนี้สามปีนะฮะเข้าเข้าปีที่สามแล้วก็รู้สึกว่าท่านก็ดูแลต้นไม้ได้ได้ดีพอสมควรนะครับ ก็ให้ความมั่นใจได้ได้ใบเอกสารรับรองจากบริษัทด้วยเนาะ นะครับผมพยายามจะ พูดคุยกับผู้ที่สนใจปลูกนะครับว่าการจะปลูกไม้ชนิดไหนเนี่ยให้ศึกษาเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับบางคนก็ ไปซื้อกล้าเถื่อนมาปลูกอย่างนั้นเป็นเรื่องอันตรายนะครับในอนาคตมีปัญหาแน่นอนเพราะมันเป็นไม้ที่ยังไม่ได้ถูก ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้นะครับไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสมันก็เป็นไม้ที่ควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำเอกสารหลักฐานที่มาที่ไปของต้นไม้ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับส่วนเรื่องการปลูกในบริเวณบนพื้นที่ดินกรรมสิทธิ์นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมก็เห็นแต่ทางหลายๆคลิปที่อยู่เวียดนามหรืออยู่จีนเนี่ยนะครับคนเวียดนามคนจีนส่วนใหญ่ก็จะนิยมปลูกบริเวณรอบบ้าน นะครับบริเวณรอบบ้านอย่างน้อยนะครับนอกจากจะปลูกมะนาวนะครับ พวกมะนาวพวกมะละกอไว้แล้วอย่างน้อยเราปลูกไม้พวกนี้มันก็เป็นเป็นเหมือนเงินออมของเรานะครับอ่าหวังว่าการที่มาเยี่ยมครั้งนี้นะครับในอนาคตก็คงไม่ขายไม้ให้คนอื่นขายให้เรานี่แหละนะครับให้ให้ให้อุ่นใจได้เนาะคุณแม่ฉวีวรรณก็ฝากการดูแลต้นไม้ไว้นะครับก็ถือว่าได้มาเยี่ยมเยียนสำหรับปีหน้านะครับเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทเราก็จะเริ่ม ดำเนินการก็คือ รีเช็คลูกค้าทั้งหมดนะครับที่พร้อมจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับซึ่งผมก็จะมาเยี่ยมอีกเหมือนเดิมแล้วก็จะมาขอเอกสารเพิ่มเติมในการประกอบการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกให้สำหรับคุณแม่ฉวีวรรณเนาะ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวเรามานะครับหรือถ้ามีอะไรนะครับติดข้องหรือติดปัญหาตรงไหนก็สามารถโทรถามที่บริษัทได้เลยโทรเข้าที่เบอร์โทรผมที่อยู่ข้างล่างนะฮะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ สอง ศูนย์ หก สอง หกนะฮะหรือใครสมมติว่าเกษตรกรแถวนี้เนี่ยเขาทักท้วงไหมว่าเอ๊ะปลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็มีค่ะ
อ่า
เออ เมื่อไหร่จะได้ตัด เมื่อไหร่จะโต อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ไม่เป็นไรครับเราเราถือว่าเราก็เป็นคนชั้นคือคิดก่อนคนอื่นก็คือคิดก่อนทำก่อนนะครับส่วนเรื่องการตัดเนี่ยวันเวลาที่เราได้ตัดแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็จะเดินตามหลังเราเองนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะกังวลว่าปลูกไปแล้วใครจะมารับซื้อนะครับเนี่ยสิ่งที่กังวลเลยแล้วก็ <coughs> คนที่ตัดสินใจยากหน่อยนี่คือเรื่องของข้อมูลการไปได้รับข้อมูลมาที่ผิดบ้างถูกบ้างอย่างเงี้ยก็บริษัทเราก็ให้ความเป็นที่ปรึกษาได้ในเรื่องพวกนี้นะครับในเรื่องเพราะเราเล่นไม้อยู่แล้วจุดประสงค์ของเราไม่ได้เน้นที่การขายกล้าแต่เราต้องการนำรายได้เข้าประเทศนะครับให้เกษตรกรมีรายได้ในอนาคตอย่างน้อยก็เป็นเงินออมเรานี่แหละจะเป็นผู้ประสานงานในการติดต่อซื้อขายนะครับแล้วก็ส่งไม้ออกให้ท่านเพียงแต่การปลูกไม้จะต้องปลูกบนพื้นที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์เนาะนะครับแล้วก็ไปซื้อต้นกล้าพันธุ์มาจากที่ไหนเนี่ยก็ไปซื้อมาจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือและมีเอกสารรับรองนะครับ อ่าก็ให้ความสบายใจคุณแม่ได้นะครับตรงนี้เป็นห่วงนะครับสำหรับผมก็จะพูดหลายๆคลิปเลยคือเป็นห่วงมากในตอนนี้กล้าเถื่อนเนี่ยโอ้โห ผมไปบางที่ผมก็แวะนะครับตามร้านต้นไม้เนี่ยก็ขายกันเต็มเลยฮะกล้าเถื่อนถามว่ามีเอกสารไหม ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ตอนไหนไม่มีครับ แต่เขาก็จะแนะนำว่าปลูกไปเถอะยังไงก็ได้ขาย ผมว่าถ้าได้ตัดที่เมืองไทยเนี่ยตัดได้ครับแต่ถ้าจะเอาส่งออกแล้วให้บริษัทเราซื้อเราก็ซื้อไม่ได้ละครับเพราะว่ามันไม่มีเอกสารควบคุมที่มาที่ไปของไม้นะครับอันนี้คือเราเราก็เล่าสู่กันฟังก็ส่วนประเด็นก็คือแน่นอนละปลูกไปแล้วได้ขายเมื่อได้ขายแล้วคนอื่นบางคนก็หาว่าเราบ้าบ้างอ่ะปลูกไปก่อนจริงไหมฮะปลูกไปก่อนอันนี้น้องชายหรือใครแนะนำครับ
น้องชายค่ะ
น้องชายน้องชายเนาะก็เป็นห่วงเกษตรกรนะฮะสำหรับคนที่ปลูกกล้าเถื่อนไปแล้วก็ไม่เป็นไรเมื่อท่านปลูกไปแล้วก็โอเคก็ตัดขายในเมืองไทยนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าจะขายให้บริษัทก็เป็นเรื่องยากหน่อยนะครับก็คงเราคงไม่ได้รับซื้อตรงนั้น เพราะว่าเอกสารก็ไม่ถูกต้องแล้วนี่การเล่นไม้เนี่ยถ้าเล่นไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็เจ๊งกันเป็นระนาวเหมือนกันแหละนะครับแล้วจะให้เรามาทำแบบเถื่อนแบบผิดกฎหมายเนี่ยเราจะไม่พาเกษตรกรทำแบบนั้นอยู่ละ เราพาเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยนะครับก็พาทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับมันจะได้สบายใจทุกฝ่ายเนาะคุณแม่เนาะ นะครับซื้อกล้าก็ไปซื้อจากถ้าไม่ซื้อจากบริษัทจะซื้อจากเจ้าอื่นก็ได้ ถ้าเขามีเอกสารรับรองให้แต่ก็อุ่นใจว่าถ้าซื้อกับบริษัทเราเราก็รับซื้อคืนอยู่แล้วนะครับต้นไม้ทุกต้นที่ที่ออกจากบริษัทไปนะครับเพราะเรามีทะเบียนคุมอยู่แล้วนะครับก็ของที่ผมเอามาติดตามอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมก็ต้องทำรายงานต่อไปผมก็จะต้องทำรายงานข้อมูลต่างๆเข้าสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับนะครับก็คุณแม่ถ้าใครจะเข้ามาเยี่ยมชมแปลงของคุณแม่และขอคำแนะนำเนี่ยโทรมาได้เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดสี่เจ็ดสองหกหนึ่งเจ็ดสี่เก้าค่ะ
ครับนะงั้นก็คือถ้าใครอยู่ละแวกนี้นะครับสกลนครอำเภอวาริชภูมิเนาะ อำเภอวาริชภูมิก็โทรมาหาคุณแม่ฉวีวรรณได้นะครับตามเบอร์โทรที่คุณแม่แนะนำไว้ให้ตรงนี้นะครับเผื่อจะขอคำแนะนำบางทีการปลูกครั้งแรกมันก็จะลองผิดลองถูกจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
บางแปลงก็โตบ้างบางแปลงก็ไม่โตบ้างอะไรแต่เข้ามาต้นที่บ้านเนี่ยโตเลยนะโตกว่าอยู่ที่แปลงอยู่ที่นาเลยแหละนะครับโตมากนะครับแต่ปัญหาก็คือเรื่องของความสูงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันสูงมากก็จะดูแลยากหน่อยเท่าที่ผมดูเพราะมันจะใช้ไม้ค้ำแล้วก็
สูงสูง
อ่ามันจะหักโค่นง่ายแล้วแล้วดูแลยังไงครับต้นสูงแบบนี้
ก็บันไดขึ้น
บันไดตัดตัดยอดเนาะตัดตัดยอดตัดกิ่งมันออกนะครับเพื่อจะขยายลำต้นละ
ค่ะ
นะครับ ก็สวย
ตัดบ่อยอยู่นะตัดบ่อยอยู่
ตัดบ่อยไหมฮะตัดบ่อย
ตัดบ่อย
รู้สึกสายพันธุ์อะไรครับที่เอามาเนี่ย
ทั้งทั้งสองอย่างเลยนะทั้งเวียดนามทั้ง
อ่า ก็มีทั้งเวียดนามก็มีทั้งไหหลำเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าไม้มันมันได้ขนาดหน้าหก นะครับแก่นของมันก็เริ่มขายให้เราได้ละนะครับแต่เราก็จะติดตามทุกๆปีคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ฉวีวรรณหากใครสนใจอยากเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ๆในการปลูกต้นไม้ให้เป็นเงินออมให้ลูกให้หลานอย่างน้อยเราก็คงได้ขายไม้ด้วยกันนะครับช่วงอายุคนเรานะครับครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องทันได้ขายเพราะว่า ไม้ชนิดนี้ก็ โดยสถิติแล้วนะครับสิบปีสิบสองปีพวกนี้ก็เริ่มได้ขายแล้วแต่ขายไม้หน้าเล็กนะครับก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าขนาดไม้ที่มันหน้าใหญ่ขึ้นราคามันก็จะถีบตัวถีบตามหน้าไม้อยู่แล้วนะครับไอ้ตรงนั้นก็ไม่ต้องกังวล นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถติดต่อได้ที่คุณแม่ฉวีวรรณนะครับขอความรู้ท่านได้ท่านน่าจะมีประสบการณ์มาละปลูกมาสามปีเนาะเกือบจะเข้าสามปีแล้วก็คงมีประสบการณ์ที่จะดูแลละนะฮะแต่ตอนแรกๆมันก็ลองผิดลองถูกใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องปกติของการดูแลต้นไม้ก็อยากให้หน้าแล้งนี้ก็เริ่มทาปูนขาวนะครับทาปูนขาวได้ละกันพวกหนอนเจาะลำต้นนะครับก็จะกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ที่บ้านที่บ้านไม่มีปัญหา
ที่บ้านไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะแต่ว่าที่นาที่นานี้หนอนจะเยอะหน่อยนะครับถ้าเอาไม่ทันก็ยืนต้นตายเลย
ที่นา ตาย
ครับครับมันก็ ตัวนี้ก็มาแชร์ความรู้และประสบการณ์กันนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับที่อำเภอวาริชภูมิคุณแม่ฉวีวรรณเข้ามาดูต้นพยุงของท่านได้นะครับแล้วบริษัทให้ความมั่นใจเมื่อไม้ได้ขนาดตามที่บริษัทกำหนดเรารับซื้อคืนแน่นอนขอบคุณมากครับ